โควิดเป็นเหตุ จั๊กจั่นเคประกาศเลื่อนงานแต่งไม่มีกำหนด หลังจากฝ่าดราม่าหนักกันมาและเตรียมพร้อมเข้าสู่ประตูวิวาห์อย่างชื่นมื่นสำหรับคู่ของนักแสดงสาว จั๊กจั่น อคัมย์สิริ สุวรรณศุข กับเควัฒนาเจริญศักดิ์วัฒนา แต่จากสถานการณ์ในปัจจุบันของโควิด-19 ล่าสุดจั๊กจั่นได้แจ้งว่าเธอและเคตัดสินใจเลื่อนงานแต่งออกไปอย่างไม่มีกำหนด เนื่องด้วยสถานการณ์โรคโควิด-19 ครอบครัวสุวรรณสุข และครอบครัวเจริญศักดิ์วัฒนา ใคร่ขอเรียนแจ้งเรื่องการกำหนดการพิธีมงคลสมรส และงานฉลองมงคลสมรส ระหว่างคุณจั๊กจั่น อคัมย์สิริ สุวรรณสุข กับคุณเควัฒนาเจริญศักดิ์วัฒนา ในวันศุกร์ที่ 28 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 ณ โรงแรมสยามเคมปินสกี้ ทั้งนี้จะใคร่ขอเรียนแจ้งวันเวลาและกำหนดการตามฤกษ์ใหม่ให้ทราบอีกครั้ง ครอบครัวทั้งสองฝ่ายกราบขออภัยแขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอขอบคุณภาพแหล่งข้อมูลข่าวมติชนออนไลน์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ